คราวนี้กลับมาดูที่นามสกุลฮะดีษและตัวบททั้งหลายน่ะเขาพูดถึงการเอาบุตรบุญธรรมมาเป็นลูกแล้วก็เอาตัวเองเป็นพ่อแทนพ่อจริงๆอันนี้ห้ามในสมัยญาฮิลียะห์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อิสลามยกเลิกโอเคนะครับส่วนการใช้เผ่านั้นอนุญาตใช้ได้ถ้ามีเหตุผลและเป็นที่รู้กันว่าเราไม่ได้อิงไปใช้เผ่าโดยโกหกเช่นมีคนอ้างว่าฉันเป็นไซยิดอ่ะเห็นไหมที่มามากันเนี่ยเออฉันเป็นไซยิดแต่ว่าเป็นหรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่นี่บาปใหญ่เลยนะตามหะดีษนบีไอ้แบบนั้นแหละ นะครับแต่ถ้าบอกว่าฉันเป็นกุเรชีฉันเป็นฮาชิมี อ้าวเชื้อสายนบีเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเป็นฮาชิมีเนื่องจากว่า บรรพบุรุษฉันเคยเป็นทาสแล้วก็ปล่อยมาก็เลยใช้สกุลฮาชิมีอย่างเงี้ยอันนี้ได้ไหมได้ เอาแล้วกลับมาดูนามสกุล นามสกุลเราเนี่ยนะฮะที่ใช้ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เกี่ยวข้องไหมกับการเปลี่ยนพ่อเอางี้ก่อนเพราะมันมีแค่สองประเด็นคือพ่อกับเรื่องของไปเทียบเคียงกับสกุลอื่นเกี่ยวไหมอันแรกเกี่ยวกับการเปลี่ยนพ่อไหมนามสกุล ไม่เกี่ยวเพราะหลักฐานชัดเจนผมบอกไปแล้วว่าดูในทะเบียนบ้านเลยครับพี่น้อง ทะเบียนบ้านบอกชัดเจนว่าคุณน่ะพ่อน่ะชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร คุณน่ะมาจากไหน และคุณเปลี่ยนนามสกุลเพราะคุณมาอยู่ในตระกูลนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนพ่อเพราะนั้นตัดประเด็นพ่อไปได้เลย ยกเว้นว่าคุณเปลี่ยนนามสกุลแล้วบอกว่าพ่อฉันก็คือคนใหม่อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นี่บาปใหญ่นี่ประเด็นนี้โอเคนะฮะ แล้วก็สองการเปลี่ยนนามสกุลน่ะเกี่ยวข้องกับเผ่าไหมถามว่าเมืองไทยมีเผ่าไหม บางคนบอกมีมีทำไมไม่มีที่ไหนล่ะก็บีล่าเมืองไทยไม่มีการใช้นามสกุลรู้สึกสมัยรัชกาลที่ห้าหรือว่าหกเนี่ยใช่ไหม เริ่มมีและนามสกุลแรกๆที่ถูกประทานมาเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าพ่อเขาชื่ออะไรอยู่ดีเห็นไหมที่มาของสกุลก็คือเป็นการว่าเออเราตั้งสกุลขึ้นมาบางคน นามสกุลช่วยราชการเพราะว่าอะไรเพราะว่าบรรพบุรุษเขาเคยไปช่วยทางการไว้เยอะเขาก็เลยว่าเป็นช่วยราชการเขาถามเรื่องนามสกุลถามว่าเกิดจากอะไรเนี่ยคนไทยบอกได้เลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าพ่อคุณชื่ออะไรหรือแม่คุณชื่ออะไรแต่เป็นการตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้แล้ววันนี้คุณจะเปลี่ยนนามสกุลอะไรก็เปลี่ยนได้ถูกป่ะคำถามจะเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยบาปไหม
ไม่ ไม่บาป
เอ้ยจะไปบาปตรงไหนล่ะถ้าบาปก็หลักฐานมา เอ้าถ้าเปลี่ยนนามสกุลแล้วไม่บาปคุณราชาไปแต่งงานกับผู้หญิงสักคนหนึ่งอะนะปัญหาเยอะเหลือเกินว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนไม่ได้บาปไม่บาปเนี่ยเปลี่ยนมันทั้งคู่เลย เปลี่ยนกันทั้งสามีภรรยาเลยได้ไหมเอานามสกุลเดียวกันแล้วเขาเนี่ย
ครับผม
ได้ป่ะ
ได้
ได้ผิดไหม
ได้
ไม่ผิดเอ้าแล้วทำไมเปลี่ยนแบบนี้ได้อะเป็นการเปลี่ยนพ่อป่ะเป็นการเปลี่ยนแม่ป่ะ
ไม่เปลี่ยน
อ่ะไม่ใช่เพราะนั้นการเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยเราจะตั้งเมื่อไหร่ก็ได้เราจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าพี่น้องว่าเปลี่ยนนามสกุลเฉยๆอยากจะเปลี่ยนอ่ะผมอยากจะเปลี่ยนนามสกุลคุณราชาอยากจะเปลี่ยนนามสกุลอ่ะไปที่อำเภอเปลี่ยนเนี่ยบาปไหมอ่ะถ้าไม่บาปแล้วการที่ผู้หญิงคนนึงแต่งงานมาอยู่กับเราแล้วเปลี่ยนเป็นนามสกุลเราน่ะมันบาปได้อย่างไรแยกให้ได้ ถ้าพี่น้องว่าบาปผมไม่เปลี่ยนนามสกุลว่าบาปเนี่ยเอาเอาหลักฐานมา ถ้าอ้างบอกว่าเอามันเป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องของเปลี่ยนตระกูลเปลี่ยนตรงไหนล่ะเป็นที่รู้อยู่แล้วว่าตระกูลไม่ได้เปลี่ยนเพราะในทะเบียนบ้านนะก็บอกชื่ออยู่แล้วว่านางนี้นะพ่อนะชื่ออะไรแม่นะชื่ออะไรชื่อเดิมไหมก็ชื่อเดิมการเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้เป็นการเปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เดี๋ยวพี่น้องจะเปลี่ยนนามสกุลอะไรก็ได้จะเปลี่ยนหนึ่งร้อยครั้งอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่งแล้วแต่งอีกชื่อพ่อของพี่น้องใน ทะเบียนบ้านก็เหมือนเดิมการเปลี่ยนนามสกุลเนื่องจากการเปลี่ยนของภรรยามาแต่งงานแล้วเปลี่ยนแล้วเป็นที่รู้กันในประเทศไทยว่าการเปลี่ยนนามสกุลก็คือการที่เขาแต่งงานเข้ามาในตระกูลนี้ไม่ได้เปลี่ยนพ่อ ไม่ได้เปลี่ยนอย่างอื่นเนี่ยไม่บาป แล้วถ้าต่อให้ เป็นการอิงในตระกูลอื่นตระกูลใหม่เนี่ยก็ไม่บาปอยู่ดีเพราะว่าสลัฟเขาในหลักฐานจากอัลฮะดีษก็ยอมรับการ อิงสกุลอื่นที่ไม่ใช่สกุลเราเมื่อมีเหตุอันนี้ก็มีเหตุเหมือนกันเขามันคนละประเด็นกับหะดีษที่เอามาใช้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องนะเราแต่งงานเข้ามาแล้วเนี่ยเราไม่เปลี่ยนสกุลเป็นสกุลของสามีในประเทศไทยเนี่ยอันตรายนะคนถ้ามีอีหม่านเนี่ยผมไม่ว่าไง แต่บางทีบอกว่าไม่เปลี่ยนเนี่ยมีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นแม่ยายกับสะใภ้เนี่ยมีกันประจำถูกเปล่าเรื่องของคนในครอบครัวสามีกับลูกสะใภ้เนี่ยเยอะ และนี่ไม่เปลี่ยนนามสกุลเขาบอกโอ้ตระกูลฉันเนี่ยมันแย่ใช่ไหมถึงไม่เปลี่ยน พี่น้องต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยเขาก็ลำบากนะ ถึงเวลามีมรดกมาปุ๊บเอ้ยนามสกุลแกตระกูล ก็ยังไม่ใช้นามสกุลของตระกูลฉันเลยแล้วจะมาเอามรดกอะไรเพราะฉะนั้นแกไม่ต้องมาเอามรดกมันจะมีปัญหาส่วนตรงนี้นะพี่น้องก็ต้องดูให้มันกว้างหลายๆมุมด้วยมาดูฟัตวากันหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ฟัตวาของดารุลอิฟตาห์ของอียิปต์ อันนี้โดยสรุปนะเขาบอกว่าการที่สามีภรรยาแต่งงานกันเสร็จแล้วก็นะฮะเอาจะเอาภรรยาในประเทศฝรั่งเศสเขาบอกการแต่งงานเนี่ยนะฮะภรรยาก็จะใช้ชื่อของสามีหรือว่าอิงไปกับสามีในศาสนาเนี่ยว่ายังไงนะครับอันนี้เขาบอกว่าอนุญาตโดยอิสลามชะรีอะห์เลยนะครับในการที่จะเอาละกอบของตระกูลนะฮะอาอิละตุซอจ ในการที่จะเอา ตระกูลของสามีเนี่ยย้ายไปให้ภรรยา เห็นไหมฮะ มาดามาลอุรฟุตราบใดที่อัลอุรฟที่ผมอธิบายไปอ่ะคือการเป็นไปเนี่ย เป็นที่รู้กันว่าการใส่สกุลให้กับภรรยานั้นอ่ะเป็นที่รู้กันว่าอันนะฮะนาอุนมินัตตะลีฟมันเป็นประเภทของการทำให้รู้เฉยๆว่าผู้หญิงคนนี้น่ะเป็นภรรยาของผู้ชายคนนี้ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ และไม่ได้ทำให้เกิดความคลุมเครือในเรื่องของการว่าเป็นลูกคนอื่น ที่ฟัลมะฮซูรฟิชชะรอีฮุวนตะซาบอันอินซานไอ้ที่ห้ามในชะรีอะห์ก็คือการที่ คนคนหนึ่งเนี่ยเอาตัวเองเนี่ยไปเป็นเชื้อสายอื่นนอกจากพ่อของตนบีลับโดยบอกว่าฉันเป็นลูกคนนั้นฉันเป็นลูกคนนี้หรือสิ่งที่บอกว่าฉันเกิดจากคนนั้นฉันเกิดจากคนนี้อันนี้โดยสรุปที่ผมเจออุลามะหลายคนนะฮะที่ฟัตวามาเขาก็บอกว่า มันไม่เกี่ยวข้องตราบใดที่อุรฟ เป็นที่รู้กันว่าคุณใช้สกุลตรงนี้เป็นการบอกว่าคุณแต่งกับตระกูลนี้ ไม่เป็นไร เชคอิบนุบาสก็เคยถูกถามเหมือนกันนะฮะ บอกว่าสามารถใช้อิงไปกับตระกูลอื่นได้ไหม เชคบอกว่าได้ ไม่มีปัญหาถ้าหากว่ามีเหตุผลส่วนฟัตวาผมเจอนะฟัตวาที่บอกว่าไม่ได้เนี่ยบางอันที่บอกไม่ได้เพราะว่าหนึ่งคำถามไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนหรือคำถามนั้นไม่ได้บอกถึงอาดาหรือว่าธรรมเนียมปฏิบัติที่ชัดเจนเพียงพอไม่ได้บอกให้ผู้ฟัตวาเข้าใจมากเพียงพอหรือคนที่ออกฟัตวาเขาไม่ได้อยู่ในสังคมจนเข้าใจมากเพียงพอมีเท่าไหร่แล้วที่ว่าเขาออกฟัตวาตอนอยู่ประเทศอาหรับนะเขาออกอย่างนึง แต่พอเขาไปในประเทศฝรั่งไปประเทศต่างประเทศแม้แต่อุลามะบางคนเนี่ยนะมาประเทศไทยเนี่ยก็เปลี่ยนฟัตวาเหมือนกันเพราะเขาอ๋อมันเป็นแบบนี้เองเหรออ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองเหรอ เมื่อก่อนไม่เข้าใจ เมื่อก่อนไม่รู้เพราะว่าเขาถามมาฉันก็ตอบได้แค่นี้ด้วยเหตุนี้อุลามะเขาบอกว่าฟัตวาเวลาจะถามเนี่ยให้ถามคนที่เกี่ยวข้องที่เขาอยู่ในสังคมนั้นอยู่ในประเทศนั้น สรุป การเปลี่ยนนามสกุล ของคนที่แต่งงานนะฮะ พี่น้องจะยึดทัศนะว่า ยังไงฉันก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เพราะเรื่องนี้มันมีมุมมันเป็นเรื่องฟิกที่ผมมองว่าอนุญาตให้มีการคีลาฟได้ ถ้าพี่น้องจะยึดว่ายังไง ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้ก็แล้วแต่ แต่พี่น้องอย่ามาโจมตีคนที่เปลี่ยนนามสกุลเพราะเขาก็มีเหตุผลหลักการและฟัตวารองรับก็จะมาบอกว่าฝ่ายหนึ่งฮารอมบาปอย่างเงี้ย พี่น้องกำลังเอาบาปให้เขาเลยนะ บอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดอย่างเงี้ยพี่น้องกำลังเอาความผิดให้เขาเลยนะเราว่ากันด้วยวิชาการแล้วก็การด่ากันแรงๆเนี่ยเลิกอย่าไปด่ากันหลักการศาสนาเราต้องว่าวิชาการก็ปล่อยวิชาการถ้าเราไม่รู้ก็ถามคนรู้ พี่น้องยึดทัศนะไหนก็ยึดไปเถอะแต่ผมยึดว่าเปลี่ยนนามสกุลไม่ได้บาปแต่อย่างใดตราบใดที่ในสังคมยังรู้กันว่าภรรยาเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนพ่อ ไม่ได้อ้างว่าฉันเป็นคนที่มีเชื้อสายมาจากตระกูลนี้ไม่เป็นที่รู้กันแบบเนี้ย ไม่มีปัญหาครับไม่ตรงในคำห้ามในอัลกุรอานและหะดีษแต่อย่างใดวัลลอฮุอาลัมครับ